นอกอีกแล้ว
มันเอากระดูกมาดีนะไม่ได้
ทำไม
ใช่ไหม ก็ตา
ตัวอะไร
ก็ตาก็ตา
เอาเอากระดูกมาทำไมวะ
ไอตัวนั้นปะ ที่เอาตีนจูห้าเครื่อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละ skin
รู้ได้ไง มันอาจจะเปลี่ยน skin ก็ได้
skin ใหม่ไง
อีเจ
อ๋อ
<laughs>
เอ้ยขอโทษขอโทษ LT LT สุดท้ายแล้ว เฮ้ยรูอยู่ตรงนี้เลยพี่ตรง LT เมื่อกี้ที่พี่วิ่งผ่านมาปะ
ไอทีอะไร
อุ้ย
ไม่ใช่อันนี้นะไม่ใช่
ไอที่ไหนไอที่ไหน
ล่างกลางล่างกลาง
อยู่แค่นานๆหนอ
ยากเออโคตรยากเลย
อุ้ยเอาเหี้ยเอาอะไรกูเอาแล้วมาโดนกูได้ไงอะ
กูบอกแล้วมันปลาเป็น
ไม่คือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงมันอะไม่ถึง
ไอออสมันหลบเว้ยแล้วกูนั่งปั่นอยู่แล้วมันก็โดน มาโดนกูเฉยเลย
อะไรอะไร
ปลาถึง
พี่มาแล้วอ่ะวิ่งนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
เครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จนะ
ซ้ำไปเลยนะไม่บล็อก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 
ทีมบล็อกทีทีมเฮ้ย โหไปบล็อกด้วย
ไอ้เทมดีไอ้เฟิร์นโอ้
แกะเฮียอะไรจุกอยู่ จุกอยู่จุกอยู่
ส่งเป็นอะ
ไม่เป็นไม่เป็นทรงเนี้ยทรงนี้ไม่เป็น
โห
เลอะเทอะเลอะเทอะนะปลามั่วตัวเลอะเทอะมาก
ดูหมิ่นนะ ดูหมิ่นนะ
โดนกูแน่โดนกูแน่ตัวเนี้ย
กลับปะ ฉีกให้หน่อยฉีกให้หน่อย
เล่นอยู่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 
ฉีกให้หน่อยจะใครรู้
เล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
ไอ้เฟิร์นเล่นอยู่ล่างอ่ะ
เล่นอยู่เล่นอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ขวาขวากลางขวาบนนะ
ใครซ้ายใครซ้าย ฮะ
ไอ้ตรงนี้ไม้ไม้วัว
อ๋ออันนี้
ไม่วัวขวาล่าง
ขวาข้างบนแล้วก็ล่างดิ
ไม้อุ่นนี่หว่าเฮ้ยเออว่างล่างล่างล่างดูผิดดูผิด
แค่ดูอยู่
แกะยังแกะยัง
แตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
รูนจะแตกแล้วหรอ
ใช่ครับ
รูนเหลือลายจะแตก
แอลไหมล่ะ
ก็มาน้องก็มา เจอพี่เล่นหน่อยนะเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวมันจะปากูเนี่ยไอ้เฟิร์น
ไม่ปากูหรอ จัดการไอ้อ่ะ
เฮ้ยเหี้ย มันจะปากู
ไม่ปามันคิดมากไปเอง
เพราะว่าพี่มิกกี้ชัวร์
แล้วเธอนะทรงเนี้ยน่าใช่แหละทรงแล้วเธออย่างเงี้ย
<laughs>
Moonwalk อะไรอ่ะ moonwalk แบบงงนะ
กลัวมันปาใส่ผม
เลอะเทอะนะ
ตบ
เออไอ้เหี้ยกูปั่นอยู่ใกล้ๆไอ้เฟิร์นด้วยไม่ใช่หรอก
ตายยากนะครับ
อย่าโลกดิ
ไอ้ลกเหี้ยมันปามาโดนได้เนี่ย
ทุ่งเหม็นเน่ามันแบบมันโล่งมันโคตรโล่ง
โดดแล้วอ่ะ
เฟิร์นโดนเฝ้าชัวร์
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วใกล้บูนจะ ยังไม่ติดอ่ะมันโดนโซนเหรอ
ไม่ติดได้เลยติดได้เลยเครื่องผมจะเสียเครื่องผม
ฝั่งเนี้ย โอเคโอเค
ไอ้โฮปอยู่ไงฟันหรือเปล่า เราประตูได้เลย
เครื่องออสตินเท่าไหร่
70 80
โอเคโอเค
คือถ้ามันไม่ทิ้งพี่เฟิร์นแล้วมาไล่ผมอะ
เออไอ้เฮียเฟิร์นยังไม่รู้ perk เลย Stridor กับ Whisper อ่ะ
อะไรนะ
ใช่
ก็ตอนนั้นที่ผีใส่ Stridor มาไอ้เฟิร์นบอก Whisper
มาดูผิดดูผิดดูผิดเร็วดิเร็วดิเร็วดิห้าเครื่องนะตัวเนี้ยจุก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เครื่องอะไรแล้วคือผม
มิกกี้เลเวล1 5เครื่อง
ไม่แล้วคือผมจูให้นับเลยเหรอ
ไม่นับไม่นับ
โอ้ย
กูรอประตูแล้วกูรอประตูแล้ว
กูเคลมกูเคลม
เคมเฉย
กูเคลมกูเคลมกูเคลม ว้าย อาชุมา
เฮ้ยเฟิร์น
เปิดเลยเปิดเลยไม่สนใจกู เปิดเลยไม่สนใจกูเปิดเลยไม่สนใจกู งั้น งั้นนะตัวเนี้ย
ขวานหมด ขวานน่าจะหมดปะ
ผมอยู่ล่างอะประตูอยู่
ใช่ขวานหมด
อีเจ
ไหนก็ไม่
อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้กูล่อย่อเลยนะบอกเลยนะ
เอามันที่บูนใช่ไหมแล้วผมยังไม่เสร็จทีม
เอาออกแล้ว
ปลาอะไร
เรียบร้อยพี่เฟิร์นโชคดีพี่
อะไรบอกอีกบานดิล่อให้อยู่บานเนี้ย
เรียกโซนไม่ใช่แคมป์
อีใบไหนอะ
เอาเหรอ
อีใบไหนอะ
ใช่
ชื่อเก่าอ่ะบิงกี้
บิงน้องบิงลี่
อ๋อบิงเหรอ
อีประตูไหนเฮ้ย
ไม่รู้
หายแล้ว
ประตูไม่ได้เปิดนะอยู่ไก่เฟิร์นอยู่ไก่เฟิร์นตอนนี้อยู่ไก่เฟิร์นอ่ะ
อีประตู อ๋อนู่นซ้าย เฟิร์นขอ
ไฟเฟิร์นไม่ได้ออกนะหมดกำลังเปล่า
ไม่รู้
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไอออสอีกบานนึงอยู่ไหนบอกดิ
รู้แล้วซาร่าเปิดอยู่
ไอ้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่อยู่บน
อะไรมึงก็โดนตีมึงก็วิ่งออกไปเลยดิ
โอเคกูอยู่ขวาล่างใช่ปะ
ฮะ
ไม่กูจะทำให้มันงง
ไม่พี่อยู่บนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ประตูอะไอประตูแรกอยู่บน ข้อหมูขวาล่างตอนนี้ประตูอยู่ซ้ายล่าง
เดี๋ยวไม่ได้ออกว่าจะพาเดี๋ยวไม่ได้ออก
ปลามา
อีเจ
ตัวปลา
ปรับเข้าหัวนะออสติน
เอาเอ้ย
ไอ้เฟิร์นไอ้เฟิร์น
อะไรวะ
ไอ้เฟิร์น
ล้มเหรอ อะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไอ้ออสตินเปิดประตูเสร็จปุ๊บกดตายากเลย แล้วตายากถูกับที่ประตูเปิดอะตะแก
กัน
กันไว้ก่อนละกันไว้ก่อน
กูจะรั่ว